แม่แม่ FC ก็มีความสุขนะครับนู่น น่ารักมาก โอ้ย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 เสียงลูก เสียงลูก <laughs> แม่ขันรีบเลยอะเสียงลูก โอ้ยรีบเลยอะรีบเลยอะโอ้ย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 อื้อหือสิงเอ้ยเนาะขันไม่ห่วงลูกแล้วบ่เฮ้ยเอาละสิ สิงไม่เป็นอันกินอันนอนละ สิงร้องแล้ว สิงร้องแล้ว แม่ขันยังเฉยเลยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็มีแม่แม่ FC มาเยี่ยมเยือนน้องๆช้างของเราแม่มุกแม่นิ้งพ่อโจแม่แพทแม่ชุบพ่อโหน่งนะครับ วันนี้เราก็มาปล่อยตามทุ่งเนี่ยตามทุ่งนา กินลูกข้าวโอ้ยข้าวสวยๆทั้งนั้นเลยนี่สวยงามมาก แม่ขันเข้ากล้องหน่อยเร็ว โอ้ยกำลังแสบเนาะ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหลังจากไปอาบน้ำกันนะครับ กลับมาก็มาลุยข้าวเลย ช่วงค่ำๆนี่กินดีมากๆเลยนะครับแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับโอ้ดูเหมือนช้างครอบครัวเลย พ่อแม่ลูกนะ ให้มันได้อย่างนี้สิเนาะเนี่ยวันนี้บุฟเฟ่กลางทุ่งนาเลย ขันหันมาพี่ขันทั้งพี่มันจังมีหญ้าหลายโอ้โหนี่คือความสุขของน้องช้าง แล้วก็ความสุขของแม่แม่ FC เนี่ยโอ้โหเยอะมาก ครอบครัว FC บ้านพี่สิงห์บ้านพี่ชัยน้องสิงห์
หมาผู้ใดงามใช่ป่ะ
ยอดมาก
หมาผู้ใดวะ
ใส่แม่ขันจะรีบไปไหนอะโอ้ยเฮ็ดแม่คือเนาะ สวยสุดๆ หล่อสุดๆ นะครับ ไปไหนอีกเนาะพี่ชัย ครับ ปล่อยฟรีสไตล์นะครับแม่ขัน ไม่มีใครนั่งคอ ไม่มีใครขึ้น ปล่อยฟรีสไตล์ ให้กินแบบฟรีสไตล์เลย คักแท้หนอวันนี้นะครับ ให้ภาพบรรยากาศบรรยายเลยนะครับ วันนี้โอ้โห น้องๆ ช้างของเราก็ช่างมีความสุข แม่ๆ FC ก็มีความสุขนะครับ นู่น น่ารักมาก โอ้ย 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 เสียงลูก เสียงลูก <laughs> แม่ขันรีบเลยอะ เสียงลูก โอ้ย รีบเลยอะ รีบเลยอะ โอ้ย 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 อื้อหือ สิงเอ้ยเนาะ ช่างหลอกล่อเป็นซะเหลือเกิน โอ้ คักหลายเนาะสิง ลมแรงนะครับวันนี้ ลมแรงมากๆ ฝนจะตกด้วยนะครับแม่ บรรยากาศก็จะลมแรงนิดนึงนะครับ สองแม่ลูกก็ยืนกินด้วยกันอย่างมีความสุขนะฮะ โอ้โห พี่ชัยก็หลีกไปอยู่คนเดียวเนาะ แม่ขันนี่ไม่กล้าเข้าใกล้พี่ชัยสักเท่าไหร่นะครับแม่ๆ เพราะว่าพี่ชัยตกมันนะครับ สังเกตเห็นเมื่อวานแล้วนะครับ พอเราไปลงอาบน้ำสวนทางกันมา แม่ขันนี่กลัวพี่ชัยเลยนะ วันนี้ก็กลัวนะครับ เพราะว่าพี่ชัยตกมัน กลัวช้างตกมันนะครับแม่ขัน เออ กลัวลูกตัวเอง <laughs> พี่ชัยเข้าบ้านแล้ว ทำไงอะ ทีนี้แม่ขัน แม่ขันจะทำยังไงดีอะ แม่ขันจะทำยังไงอะ จะตามลูกไปหรือเปล่า หรือว่าจะห่วงกินมากกว่า เอาให้แน่นอนเด้อ เอาให้แน่นอนเด้อ ทำไงดีอะ เออ สิงห์จะไปแล้วเด้ ขันไม่ห่วงลูกแล้วบ่ เฮ้ย เอาละสิ สิงห์ไม่เป็นอันกินอันนอนละ สิงห์ร้องแล้ว สิงห์ร้องแล้ว แม่ขันยังเฉยเลยอะ โอ้โห ห่วงกินมากกว่ามั้ง แม่ขันนี่ห่วงกินมากกว่าแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย มาคักแท้เนาะ มา เขาไปแล้วเด้ เออ ไม่ห่วงลูกเลยอะ ห่วงกินมากกว่า <laughs> โอ้โห ทีงี้ห่วงกินนะครับ โอ้โห แม่ขันอยู่คนเดียวเลยอะ ไม่ยอมไปเลยอะ เอาละสิ หาลูกไม่เจอละ เอายังไงทีนี้ เอายังไง เอายังไงทีนี้ หาลูกไม่เจอแล้วไปไงนี่ ฮะ จะเอายังไง ไปยังไงนี่ โอ้โห จะกลับบ้านแล้วเนาะ จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม ไม่ไปกับลูกแล้วใช่ไหม โอเค โอเค แม่ดิวบอกว่ากลับบ้านก็ได้ ถึงเวลาเข้าบ้านแล้ว โอ้โห หวงกินมาก <laughs> หวงกินมากๆ เลยแม่ขัน แม่คุณของเรา อุ๊ย กินได้หลาย ไม่ยอมไปละวันนี้ ขอข้าพเจ้า ขอแม่นางกินก่อนนะจ๊ะ คุณลูก เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวแม่ตามไปเด้อ <laughs> โอ้โห คุณแม่เนี่ย ห่วงกินมากๆ เลย ของโปรดนะ นานๆ ได้กินทีเนาะ เนี่ย ลูกข้าวกินดีมาก นู่น ลูกชายทั้งสองเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่คุณแม่ก็ยังกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อยนะครับ เออ นี่ครับ ให้ภาพบรรยายนะ ความสุขของแม่ขัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับผม